วันนี้เก็บบรรยากาศตอนเรือล่องที่มหาสมุทรแอตแลนติกตอนกลางคืนมาให้ทุกคนดูครับ ดูครับมืดมองไม่เห็นอะไรรอบๆเลยครับ แสงที่บนเกลียวคลื่นนะครับ เป็นแสงจากเรือนะครับ ที่ไปกระทบที่คลื่นข้างเรือครับ ความเร็วเรือตอนนี้อยู่ที่ 19 นอตครับ หรือว่าประมาณ 38-39 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสครับ เราอยู่กันที่มหาสมุทรแอตแลนติกครับ ห่างจากชายฝั่งทะเลแคริบเบียนออกมานะครับ ตอนนี้ลมแรงมากครับ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ตรงหัวเรือเนี่ยเขาปิดไม่ให้คนขึ้นนะครับ เพราะว่าลมแรงมากๆ คือถ้าเดินนี่แบบเดินสู้ลมแบบปลิวได้เลยครับ มองไปข้างนอกครับ ความลึกทะเลตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3,800 เมตรครับ เท่ากับความลึกที่ไททานิกจมเลยครับ ถ้ามีคนตกเรือตอนนี้นะ หายากแน่นอนครับ ต่อให้มีกล้องรอบเรือหรือว่ากล้องมองกลางคืนรอบเรือเนี่ยก็ยากนะครับ ทั้งลมทั้งคลื่นกลางคืน มีคอมเมนต์บอกว่าพวกเรือชูชีพที่อยู่ข้างเรือเนี่ย ถ้าเรือเอียงเนี่ยอีกฝั่งก็จะไม่ได้ขึ้นเรือชูชีพถูกไหม ผมจะบอกว่าเรือสมัยนี้ออกแบบไม่เหมือนเรือสมัยก่อนนะครับ ไม่เหมือนไททานิกที่100กว่าปีที่แล้วนะครับ เรือมีประตูกันน้ำทั้งสองชั้นบนเรือครับ แล้วก็ระบบการโคลงที่ดีด้วยครับ กว่าน้ำจะทะลุมาแต่ละห้องเนี่ย คนก็ขึ้นเรือครบเรียบร้อยแล้วครับ เรือสำราญปัจจุบันเนี่ยแพงมาก แล้วก็การออกแบบอะไรมันค่อนข้างจะล้ำหน้าไปมากครับ เดี๋ยวกลับไปใช้อินเทอร์เน็ตที่ห้องดีกว่าครับ เดี๋ยวมาเทรดหาค่าอินเทอร์เน็ตบนเรือนิดนึง อินเทอร์เน็ตบนเรือชั่วโมงละ4ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 150 เลยนะ ย้ำว่าเป็นการเทรดส่วนตัวเท่านั้นนะครับ เหมือนเดิมครับสัญญาณที่ผมใช้ก็คือของ Sixy ครับ ไม่ต้องวิเคราะห์เองทำแค่ตามลูกศรที่สัญญาณบอกเท่านั้นครับ แต่ตัวสัญญาณเนี่ยไม่ฟรีนะครับ เป็นแบบรายเดือนครับ เวลาจะเทรดก็เปิดหน้าสัญญาณคู่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อัตรา win เนี่ยอยู่ที่ 90%เลยนะครับ แต่บางครั้งก็มี loss ก็มีครับ เนี่ยสำหรับวันนี้ก็ 44 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ1,300เลยครับ ใครอยากศึกษาเนี่ยมีลิงก์กลุ่มอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ เป็นกลุ่มที่ผมอยู่ด้วย ในกลุ่มก็จะมีโค้ชไลฟ์สดสอนฟรีตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับ สมัครเปิด account วันนี้รับสัญญาณฟรีช่วงหนึ่งด้วยครับ
ใครที่กดลิงก์แล้วแล้วเข้าไม่ได้ให้ไปที่มุมบนขวามือที่จุด 3 จุดครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้เลือกเปิดในเบราว์เซอร์ครับ